สุดขอบเรื่องเนี่ย
สุดขอบพอดีเลย
นี่เลย ไร่ของเรากำลังพัฒนา วินนี้วินนี้ จากไร่ตอนนั้นกับไร่ โอ้โหไร่มันติดกันละ กันมานี่ไร่ฝั่งนั้นไม่ได้เลย
ดีมากดีมาก อ่ะ
สุดขอบเรื่องเนี่ย
สุดขอบพอดีเลย
อันต่อไป
เฮ้ย อันนี้
ต่อไป
โดนไม้ <coughs> อ่ะกวินกวินมานี่กะ กวินมาเริ่มตรงนี้เลยไม่ต้องไปตั้งกาวบุญ มา นี่
มีมีมดอ่ะ
หืมไม่เป็นไร
มีมด
ถ้าไม่มดถ้ามดไต่บอกว่าก่อน อ่ะเก๊ช่วยถึง
นี่เลย
ร้อนมากเลย
ไร่ของเรากำลังพัฒนา วินนี้วินนี้ จากไร่ตอนนั้นกับไร่นี้ หมวกบังอ่ะ อ๋อ โอ้ยโอ้ย เปิดท้าย ที่มามีคนอยู่เนี่ยเพราะว่ามันมามีเต็นท์
เออมันมีเต็นท์นะจ๊ะ
เข้าไปตึง
โอเคอันนั้นไว้ทีหลัง เอาไปเปลี่ยนแปลงก่อนกวิน เยี่ยมเยี่ยมเอา เออ
คนละ
คนละครึ่ง
เหมือนงบคนละครึ่งเลยอะ ไปตึงตึงช่วยกันตึง ไม่ใช่มาสอง ถ้าเราช่วยช่วยกันมันก็คงจะได้
โว้
เออ
โอ้พร้อมกันเลย ตรงนี้มากตรงนี้ โอ้ โอ้
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เกดึงไป
ตัดไป เนี่ย
เกดึงไป
โอ้ย
เกดึงไปอ่าโอเคโอเคเอาค่อยๆวางค่อยๆวาง เออ
ตรงนี้ไม่ได้เลย ระวังมันมีมดด้วยนะเฮ้ย แม็กวินจับจับเฮ้ยไม่ต้อง เฮ้ย ถ้ามันเล็กจังอะ เฮ้ย ดึงผ้าของเราไปทำไม
แล้วพอแล้วพอแล้วโอเค มานี่ อ่ะ
พี่
กวิน กวินถ่ายมาก่อนกับพี่เกตห้องอ่ะกำ จีโอเค
หนูอยู่ฝั่ง
มองมองมองเห็นเห็นภาพในนี้ไหม
อืม
เออแล้วก็ตั้งกล้องอย่างเงี้ยเออ
แล้วหนูก็ถ่ายภาพกับกวิน
เออ <laughs> ถ่ายให้เห็นตัวคนดิ
เห็นแล้ว
โอเค อ่า มาพี่ซี่มา
โอ้ไม่
โอเค
อันนี้ถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้ว มันมีสีแดงออกคนละ
มี
มีไฟสีแดงไหมอ่ะ
อืม
โอเค
เออ
เดี๋ยวไปถึงปุ้นกวินถ่ายไปอย่าอย่าอย่าเอียงดิ กล้องอ่ะกล้อง <laughs> เออ
มันบั๊กอะไรไม่รู้
ไอ้บั๊ก
ก็มันค้างหมวกพี่อ่ะ
เอออ๋อมันค้างโอเคมันส่งข้อมูลอยู่ไม่ทัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนจะเข้ามาถึงไหนกันทับอยู่ เดี๋ยวเผื่อลมมา จบเลย
ไปเปิดสิ หุยอะหุยอะ โอ๊ย
อ่า ต่อไป เกสซี่กำกล้องเลย
มา
ถ่ายประกรณ์กับน้องกวิน
โอ๊ยอะไรไหม
นี่เห็นไหมเห็นกล้องไหม
นี่นะคะเวียนหัว
เห็นเห็นนี่เห็นตรงนี้ไหม
พี่เวียนหัว
รูปคนจะอยู่ตรงนี้ถือถือให้นิ่งๆฮะก็ดูในห้างกันวันนี้ กวินมานี่แล้ว กวิน นี่เห็นเห็นกวินในกล้องไหม เอออย่างนี้ นิ่งๆ
มันค้างอ่ะ
ไม่เป็นไรมันค้าง
มันบั๊กหรือเปล่า
ไม่บัง
มันถ่ายรูปเลย
แค่ถือมือนิ่งๆก็พอ
พี่พี่พี่ อย่างนี้ ทำอย่างนี้ก็ได้
ไม่ ไม่ไม่
กล้องทำไมมันเป็นอย่างนี้ ร้อนอ่ะ ถอดหมวกได้ปะ ถอดเสื้อแขนยาว